วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับ friend ผู้มีเสียงอันไพเราะและแข็งแกร่ง ขอเชิญพบกับ Toki นกช้อนหอยแดง หรือที่เรารู้จักกันในนามของ Toki ฉะนั้นผมขออนุญาตในการเรียกเธอว่า Toki ละกัน ลักษณะทางกายภาพ เธอนั้นมีหางที่นุ่มฟูสีขาว และมีดวงตาสีเหลืองอ่อน เธอนั้นมีลักษณะคล้ายกับเฟรนประเภทนกทั่วไป ซึ่งนั่นก็คือมีปีกอยู่ที่บริเวณหัว ปีกของเธอนั้นจะเป็นสีแดงตรงปลาย จากนั้นจะไล่ลำดับลงไปเป็นสีเหลืองข้างล่าง และหยักศก ผมม้าสีขาว จากนั้นจะค่อยไล่ลงไปเรื่อยๆ จากสีแดงแล้วก็เข้มขึ้นไป เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวขนาดใหญ่ ตรงปกคอนั้นจะเป็นขน สีขาว และตรงปลายขนนั้นจะออกแดงๆ เธอสวมกระโปรงพีชสีขาว ตรงด้านล่างของกระโปรงนั้นจะเห็นได้ชัดเลยว่าสีจะไล่ระดับลงไปจากสีขาวไปเป็นสีแดงที่อ่อน ถุงน่องสีแดงและรองเท้าแมรี่เจนสีดำ บุคลิกภาพของเธอนั้นจะเป็นคนที่พูดจานุ่มนวลและสงบ แต่เมื่อได้ร้องเพลงนั้นเธอจะเสียงดังและกระตือรือร้นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด เธอร้องเพลงเพราะมากเลย ถามเซอร์เวลสิครับ และเธอยังเป็นคนที่คิดมากกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นบ่อยๆในชีวิตประจำวันของเธอ แต่ก็มักจะถูกหักล้างไปด้วยการที่เธอนำเอาเรื่องนั้นๆเข้ามาอยู่ในบทเพลงของเธอ จากนั้นเธอก็จะขับร้องออกมา และเธอก็จะรู้สึกสบายใจ บทบาทในซีซั่น1 ตอนที่ 3 ภูเขา ในตอนที่ 3 ของอนิเมะนั้น Toki ได้ช่วยคาบันและเซอร์เวลขึ้นไปบนภูเขา เพื่อขึ้นไปยังร้านกาแฟของอันปาก้า Toki นั้นได้ช่วยอันปาก้าในการจัดการหญ้าที่อยู่หน้าร้านของเธอ จากนั้น Toki ก็กลายเป็นลูกค้าประจำของอันปาก้า ตอนที่ 12 สวนสนุก ในตอนที่ 12 นั้น Toki ได้ช่วยแบกสิงโตมาเพื่อที่จะต่อสู้กับแบ็กเซโลเลียม และในตอนสุดท้าย เราจะได้เห็นเธอยืนโบกมือลาคาบานที่กำลังขับเรือออกจากเกาะไป ข้อมูลในชีวิตจริง นกช้อนหอยนั้นหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Ibis หรือถ้าเรียกกันในญี่ปุ่นก็คือ Toki เป็นนกสมาชิกรายใหญ่ของอนุวงศ์ Ibis และยังเป็นสมาชิกเพียงตัวเดียวในวงศ์สกุล นิปโปเนียเคเทส Ibis ซึ่งเป็นสกุลนกที่เคยออกสำรวจพื้นที่กว้างใหญ่ของเอเชียตะวันออก ซึ่งในปัจจุบันนั้นมีอัตราใกล้สูญพันธุ์ที่สูงมากๆ เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่าซึ่งเป็นแหล่งอาศัย ของนกช้อนหอย สปีชีส์นี้นั้นมีจุดเด่นที่สามารถสังเกตได้ เช่นหัวที่โล้น ผมไม่ได้หมายถึงหัวโล้นนะผมหมายถึงหัวที่เรียบ จะงอยปากที่ยาว และยังมีด้วยกันถึง 3 สี นั่นคือสีขาวแดง สีแดงล้วน และสีดำขาว โอ้ ผมลืมบอกไปช่วงหนึ่ง โทกินั้นได้ปรากฏตัวในซีซั่นที่ 2 ของอนิเมะในช่วง post credit ตอนที่เธอกำลังเตรียมตัวออดิชั่น ซึ่งมีซูชิโนโกะคอยเฝ้ามองอยู่ แต่ว่าซูชิโนโกะนั้นรำคาญเสียงของเธอมากๆ อันปาก้าบอกกับซูชิโนโกะว่าเราต้องคัดคนในการออกไปออดิชั่น และในช่วงนี้ก็จะเป็นการคัดตัวนักแสดงเพื่อไปออดิชั่นกับ กลุ่มเพนกวิน ถ้าผมจำไม่ผิด และโทกินั้นยังได้ไปปรากฏตัวในเกมมือถืออย่าง Kemono Friends ภาคที่ 3 อีกด้วยครับ มาถึงจุดนี้แล้วผมก็ต้องขอกราบลาทุกท่านที่เข้ามาฟังจนถึงนาทีที่ 4 ด้วย ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับ แล้วก็รอติดตามคลิปใหม่ๆที่ผมจะปล่อยออกมาในภายภาคหน้า ก็ถ้ามีเวลานะ ขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ